สัทวี สัทวีไปไหนครับ ก้อนเงินก้อนเงิน ก้อนเงินมาหาน้องแล้วครับ น้องยูริแล้วครับมาหาน้องยูริแล้วครับ ไปเล่นข้างนอกไปลูกไป ไป เล่นข้างนอกเร็ว ก้อนเงินเล่นกับน้องอีกแล้ว สัทวีสัทวีไปไหนครับ ไปไหนลูกมานี่เร็วมาเล่นด้วยกันเร็ว ก้อนเงินกับยูริเล่นกันอีกแล้ว เอาลูกเอา ยูริสงสัยจะเหนื่อยแล้วก้อนเงินสงสัยเช็ดตูดให้น้องแล้วเนี่ย เช็ดตูดให้น้องด้วยครับ ก้อนเงินพาแย่น้องเล่นอยู่ตลอดนะครับ พาน้องเล่น สุนัขมีตัวเดียวแมวมี6ตัว สุนัขก็เลยเหงา เล่นกับแมวตลอด เอ้ย แย่น้องเล่นตลอดเลยครับ ยูริดูสิเงาเงาอะไรเหนื่อยแล้วลูก เหนื่อยหรือก้อนเงินยกคอแล้วตายแล้วคราวนี้ ตายแล้วสู้สิลูกสู้เขาสิลูก สู้เขาสิลูกสู้เขาสิ นั่นแหละนั่นแหละสู้เลย เหยียบเข้าไปเลยลูก ซกเข้าไปจมูกนั่นแหละ ซกจะไปจมูกก้อนเงินเลย เท้าก็ถีบเลยลูกนะถีบแล้ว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  ถีบเก่งไหมลูกถีบเลยถีบไปถีบไป ถีบไปถีบไปเดี๋ยวก้อนเงินก็แพ้เองเนาะ ก้อนเงินกัดอีกแล้วก้อนเงินกัดอีกแล้ว ก้อนกัดน้องอีกแล้วโอ้ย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  ยูริสู้เลยยูริสู้เลย ก้อนเงินทำอะไรน้องอ่ะ ใส่เห็บน้องเหรอโอ้ย ยูริสู้เลยยูริกระโดดขึ้นเลยลูก ไปไหนไม่ได้แล้วก็เงินล็อกแล้ว ก้อนเงินก้อนเงิน ก้อนเงินเหยียบน้องแรงสิ ค่อยๆเล่นกับน้องนะครับ เอ้ย ใส่มิด ใส่หิบใส่น้องแล้วหรือเปล่า มาเร็ว จับยูริมาตรงนี้เร็ว ลากยูริออกมาข้างนอกเลยลูกเร็ว เฮ้ย ยูริสู้แล้ว ยูริฮุดสู้แล้ว ก้อนเงินกัดแล้ว ก้อนเงินกัดแล้ว ยูริกัดน้องแล้ว ยูริก็กัดด้วย <laughs> ก้อนเงินกัดน้องแรงอีก โอ้ย น้องสู้ไม่ไหวแล้ว ตายแล้ว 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 เลย กัดอีกแล้ว ยูริไม่ไหวแล้ว ยูริตายแน่ คราวนี้ยูริตายแน่เลย ก้อนเงินกัดน้องแรงหรือเปล่านะ ตายแล้ว ตายแล้ว ยูริตายแล้ว ไม่สู้แล้ว ยอมตายซะดีกว่า ดีกว่าสู้เขา ก้อนเงินก็รักน้องมากนะครับ เลียให้ด้วย ถ้าน้องไม่เล่นด้วยก็จะเลียให้ <laughs> ถ้าน้องกวนก็จะเอาแล้ว เผลอไม่ได้ยูริ เผลอไม่ได้ยูริจับเข่าเลย กัดแข้งแล้ว กัดแข้งกัดขาแล้ว เลียตูดให้น้องด้วย เออ เลียตูดให้น้องด้วย เน่ ยูริเอ้ย ยูริน่ารักมากเลยครับ โตวันโตคืน เอ้ย กัดน้องอีกแล้ว สู้ได้ลูก สู้เลย <laughs> สู้เลย สู้ไหวไหมลูก สู้ไหวไหมครับ <laughs> สู้อยู่ ไหวอยู่ ไหวอยู่นะ กัดเลย กัดน้องเลย นั่นแหละ กัดน้องเลย กัดน้องเลย กัดเลย กัดเลย นั่นแหละ กัดน้องเลย จับกัดเลย นั่นแหละ กัดเลย นั่นแหละ โอ้ย กัดคอน้องอีกแล้ว ก้อนเงินเอาคอน้องอีกแล้ว กัดเลย กัดเลย กัดน้องเลย ยูริกัดเลย เฮ้ย ก้อนเงินไปไหนแล้ว ยูริ เงินไปไหนแล้ว เอาแล้ว น้องแอบอีกแล้ว โอ้ ยูริสู้แล้ว สู้แล้ว ยูริฮุดสู้แล้ว สู้ไม่ได้แล้ว อย่างนี้ต้องสู้แล้ว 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 ไม่ได้แล้ว โอ้ย วิ่งหนีเลย สยามครับ สลาม ลองเวียวลูก ลองเวียวลูก ก้อนเงินมาเลย ก้อนเงินมาหาน้องแล้ว เล่นมาเล่นเร็ว เล่นกับสยามเร็ว ก้อนเงินมาสู้กับสยามดีกว่าเร็ว สยามตัวใหญ่ ก้อนเงินมาเร็ว น้องแรงแล้ว เอาน้องไปไหนอะ มานี่เร็ว สู้กับสยามนั่นแหละ ตัวใหญ่พอกัน สู้กับสยามเร็ว สู้กับสยามเร็ว สู้เลย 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 แหย่แต่น้องยูริตลอดเลย สยามตัวใหญ่ไม่สู้แล้วครับ สยามพร้อมจะสู้แล้วนะ เอาละ ยูริกับสยามทำอะไรกันนะ เอา รุมแล้ว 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 ใครรุมใครเนี่ย สยามแล้วก็เงินรุมมัน สำหรับคลิปนี้จบแค่ก้อนทองก่อนนะครับ ใครได้ชมคลิปนี้ จงมีแต่ความสุข ความเจริญ สุขกาย สุขใจ สุขภาพแข็งแรงนะครับ มีความสุขเหมือนกับหมากับแมวเล่นกันนะครับ แอ้ว ใครร้องแอ้ว แอ้ว เอาหลง ซับทวี ซับทวีสู้กับก้อนเงินเลยครับ ก้อนเงินจะสู้ไหมเนี่ย ยูริวิ่งมาแล้ว ก้อนเงินไม่สู้แล้ว <coughs> ตัวใหญ่ก็ไม่สู้เนาะ สู้แต่ตัวเล็กๆ เอ้ย ตัวใหญ่ก็ไม่สู้ สู้แต่ตัวเล็กๆ เออ แหย่น้องตลอดเลย ครับ จบแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ